กรี๊ดเลย ใหม่ดาวิกา มาร์คต้วน จับคู่โชว์เคมีดีงาม เรียกเสียงฮือฮาทันทีที่นักร้องหนุ่มมาร์คต้วนแห่งวง GOT7 ประกาศว่าได้คว้าตัวนางเอกแถวหน้าของไทยอย่างใหม่ดาวิกาโฮเน่มารับบทนางเอกใน MV เพลงใหม่ Everyone Else Fade โดยล่าสุด MV ได้ปล่อยออกมาให้ได้รับชมกันแล้ว ซึ่งใหม่และมาร์คก็โชว์เคมีความเข้ากันได้ฟินชวนกรี๊ดสุดๆ สาวใหม่ยังได้โพสต์ขอบคุณแฟนๆชาวอากาเซ่ที่ให้การต้อนรับอย่างดี ด้วยการระบุว่า ขอบคุณอากาเซ่ที่น่ารักกับใหม่ ขอบคุณแฟนคลับใหม่ที่คอยสนับสนุนตลอดนะ วันนี้ MV มาร์คออกแล้ว ฝากทุกคนนะครับ เพลงดีมาก #EveryoneElseFade